สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้สั่งอินทผลัม มาจากออนไลน์นะ สั่งออนไลน์มา สามสายพันธุ์ สามสายพันธุ์กล่องเบ้อเร่อเลยเขามาส่ง จะได้ชิมว่า พันธุ์แห้งที่สั่งมานี่จะอร่อยขนาดไหนนะ สั่งมาจากออนไลน์ทาง เฟซบุ๊ก ก็เห็นเขาโฆษณาก็เลยอยากชิมก็เลยสั่งมา แล้วก็ มีกาแฟอ่ะเดี๋ยวเขาว่ากันเขาเปิดดูก่อน เปิดดูก่อนนะ ที่บอกมาก็มีเน็ตเล็ดนัว มีเปียลอม แล้วก็ฟาสนะ สามสายพันธุ์ เป็นพันธุ์อ่าพันธุ์พันธุ์ผลแห้งทั้งหมดเลย สั่งจากออนไลน์นะ ดูนี่ มาแล้ว ราคากล่องเนี้ยทั้งกล่องสามสายพันธุ์เนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาท อันนี้พันอะไรเนาะนี่เนาะเขาไม่มีเขียนชื่อให้เลย <laughs> หน้าตามคล้ายๆกันหมดนะผมก็ไม่รู้ว่ามันมันอะไรนะผมก็ค่อยดูไปทีละอย่าง อ่าตามตามสายตานะที่ดูนะ อ่ามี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 อยู่หกกล่อง กล่องละครึ่งโล อ่าให้หกกล่องเอาออกก่อนเป็นกล่องกล่องก่อนอ่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนะ โทษที โทษทีปิดประตู <laughs> เสียงดัง อ่าอันนี้ที่เคย หน้าตาตรงนี้คือ เน็ตเล็ดนัว เน็ตเล็ดนัวนะหน้าตานี้ เน็ตเล็ดนัวสองกล่องนี้เน็ตเล็ดนัวเดี๋ยวขอชิมเน็ตเล็ดนัวก่อน เน็ตเล็ดนัวนี้ก็เคยชิมมาแล้วนะเคย เคยชิมมาแล้วเป็นไงแต่ขอชิมเจ้านี้ก่อนว่าเป็นไงนะเคยชิมมาแล้ว เน็ตเล็ดนัวมีสองกล่อง อ่านี่เน็ตเล็ดนัวนะเห็นไหม เป็นอย่างงามเลยขอชิมก่อนลูกหนึ่ง ชิมกับกาแฟ มีความหวาน หนึบหนึบ หวานจะเยอะนิดนิด หวานเยอะหน่อย สำหรับคนชอบหวานก็ไม่ไม่ผิดหวังตรงนี้หวาน ในเรนัวมีมันมีหวานและมีหนึบ นะ เนเลนัว ผมชิมกับกาแฟหน่อย อืม กาแฟไว้ตรงนี้ก่อน อร่อย นะ เนเลนัวปิดไว้ก่อนเก็บไว้ อ่ะมาดูตรงนี้ตรงนี้ ดูตามน้ำตาที่นี่น่าจะเป็น ฟาส เนเลนัวนี่หวาน ฮะ ฟาสตัวนี้ฟาสดูจากหน้าตาเป็นฟาส อาจจะออกเสียงผิดก็โทษทีอ่ะออกผมบอกว่าฟาด <laughs> อาจจะออกเสียงผิดก็โทษทีออกตามสำเนียงไทยนี่เลย <laughs> ก็โทษทีก็โทษทีออกออกผิดจะว่ากันนะ อ่ะชิมดูลูกหนึ่ง รสชาติจะเหมือนเนเลนัวไหมเนเลนัวจะออกหวาน หวานและหนึบ หวานนี่ข้อข้อดีคือเม็ดเล็กนิดเดียว หวานนี่จะน้อยกว่าเน้นเน้นเล็ดนวลนะหวานหวานน้อยกว่าและมีความนิ่ม เนียน เนื้อแบบออกเนียนเลยนะ ดูกับกาแฟ หวานนี่หวานน้อยสำหรับคนชอบหวานน้อยนะแต่ก็หวานนะแต่หวานหวานน้อยกว่าเน้นเล่นนัว สองสายพันธุ์ไปแล้ว ก็ดูสายพันธุ์ที่สามเปียลอมเป็นไง เปียลอมอยู่ตรงนี้นะ สายพันธุ์นี้ ขอชิมหนึ่งลูก นี้เราดูตามลูกนะไอ้นี่ก็จะใหญ่กว่าเนเลนัวนะเปลี่ยนเปลี่ยนลอมเนี่ยจะใหญ่กว่าฟาส เปลี่ยนลอม แล้วขอชิมรสชาติก่อนว่าเป็นไง เปียลอมนี่มีความหวานหวานน้อยกว่าเนเลนัว แล้วหวานก็น้อยน่าจะพอๆกับกับ ฟาสอ่ะแต่เนื้อมีความเหนียว เหนียว เหนียวนุ่ม นะ อันนี้ที่สัมผัสได้คือเหนียวนุ่มมีความหวานเหนียวนุ่มลูกใหญ่ เม็ดก็เนี่ย เม็ดก็พอๆกับเน็ตเน็ตเล็ดนัวแต่ลูกจะใหญ่กว่า อืม จริงครับ นี่เป็นกาแฟดำกาแฟดำ เดี๋ยวให้มาดูใกล้ๆว่า เนื้อเป็นไงนะ เนเลนัว เนื้อเขาฮะ มือเดียวนะมือหนึ่งจับกล้องก็เลยนั่นขอตัวทีนะฮะ เนื้อจะเป็นแบบนี้นะเม็ดก็ไม่เม็ดก็ พอๆกับพวก เปียลอมฮะ คือเนเลนัว เหนียวมาติดมือหน่อย บี้ให้ดูเลยติดมือเลยนะ เนื้อเป็นแบบนี้ ดูตัวต่อไป มาดูไอ้ดูไอ้ฟาสนี่ ฟัดนี่เห็นไหม สีจะต่างกันนะสีจะต่างกันดูฟัด ดูนี่ฟัดนะ เนื้อเขาจะเป็นลักษณะนี้ นะเม็ดเล็กๆจะไม่เหมือนกับไอ้เนเลนัวเท่าไหร่จะมีความเนียน ก็หวานน้อยเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเม็ดเล็กอ่ะผมวางนี้ก่อน ดูนี่ โอ้ เปียลอม นะ <coughs> เปียลอมเม็ดใหญ่จะออก เหนียวเหนียว แข็งแข็ง เปียลอมเหนียวเหนียวแข็งโอ้โหดูที่ติดเล็บเลย นะเหนียวเหนียว บี้ลำบากนิดนึงจะมีความเหนียวมาก นะมือบี้เลยเนี่ยลำบากเลย เหนียวมากนะเนื้อเหนียวเลยตัวเนี้ยเนี่ย นี่คือลักษณะของเนื้อของสามสายพันธุ์นะ ทั้งสามสายพันธุ์อร่อยหมด อร่อยหมดทุกสายพันธุ์นะ ก็รวมๆคือหวานอินอินทผลัมคือหวาน <laughs> หวานนำ ใครถ้าคนไหน ชอบทานผลสด แล้วมาทานผลแห้งจากต่างประเทศเนี่ย ในส่วนตัวนะ ผลสดเนี่ยอร่อยกว่า หนึ่งหนึ่งเลย ในความรู้สึกส่วนตัวนะ ยังไงก็ผลสดเนี่ยอร่อยกว่า ผลสดในเมืองไทยนะอร่อยกว่ามาก เพราะว่าผลสดมันจะมีความละมุน มีความฝาดนิดๆมีความละมุนมีความชุ่มฉ่ำมีความกรอบกินยังไงก็อร่อยกว่า ผลแห้งนะในความรู้สึกผมนะไม่ไม่ได้คนรู้สึกท่านอื่นอาจจะอร่อยก็ได้นะ แต่ในความรู้สึกผมผมชอบผลสดนะอร่อยดี โอเคครับก็ประมาณแค่นี้นะครับมารีวิวให้ชมครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ